ระวังลมนงสวัสดีค่ะพูดอังกกับพี่สี่งสเก็ตต e ้งสเก็ตะนสเก็อยู่ค่ะ อันด uh, oh, ี yeah. here, s <S ้งานบ้านงานบ้านของพี่โน้ตเล่นกำลังสอนเช็านบ้านน้องสนใจคืออะไรดูป่ะงานบ้านน้องสนใจคืออะไรคะไปเก็บห้องค่ะเอไม่ได้เก็บห้องเสร็จแล้วเหรอไปดูสิไป Your computer book the floor. ยังไม่สะอาดเลยเก็บห้องยังไม่สะอาดเลยยังรกอยู่เลยค่ะอ่าของพี่ไห <laughs> นของน้องอยู่ไหนอืมทั้งหมดเลยเนะี mm ่ย hmm. ตุ๊กตุ๊ตุต๊กตาเต็มพื้นเลยเก็บเร็วๆเก็บค่ะ <is> <laughs> จะไปเล <gonna> ่นสเกตเปล่าเห้องก่อนค่ะ b u it's clean n o i s not. Look at that Okay blanket is t a n e e p แบบที่มามี่เก็บให้ดู e ่ e แล้วก็มาซ oh. ักผ้าต่อ <Okay. S 1> <Okay. S 2> okay. เไปเล่นสเก็ตแล้วก็ขยับไปทิ้งด้วยค่ะเยอะไปออกกำลังกันนะคะไป แม่จะเก็บบ้านค่ะบ้านรกมากความสงบสุขมาเยือนแล้ว <laughs>